ชูมือสูงๆเตรียมกระโดดไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะคนสวยไหวหรือเปล่า อะไรน้องเปียกดื้อเลยนะน้อง
รอดไหวสายไหวรอดไหวสายไหวครับผม กระโดดไปด้วยกันคนโสดจ๋าคนโสดคนโสดคนโสด
กระโดดไว้กระโดดไว้
คนโสดชุบมือ คนไหนโสดละยกมือขึ้นหน่อยแล้วที่คอยส่งยิ้มอีกทีใครไม่โสดก็เชิญเชิญแหละดี มันไม่ดีไม่ดีไม่ดีอยากใจสาวคนไหนไม่มีแฟนมาอย่ามัวมืดกับเปลี่ยวใจสิ่งดี ไม่มีโสดเชิญเชิญแหละดี อยากจะมีแฟนดีๆสักคนคนไหนโสดและขอเสียงกรี๊ดหน่อยกรี๊ดบ่อยๆดังๆอีกทีใครไม่โสดเหยียบไว้แหละดี มันไม่ดีไม่ดีไม่ดีอยากจะ คนไหนโสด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  คนไหนโสด Let's go! คนไหนโสดและยกมือขึ้นหน่อย และยิ่งคอยส่งยิ้มอีกทีใครไม่โสดช่วยช่วยแหละดี ไม่ไม่ดีไม่ดีไม่ดีอยากจะ สาวคนไหนไม่ควรพลาดมาอย่าเพิ่งกลับไม่ยอมใจสิ่งดีใครไม่โสดช่วยช่วยแหละดี อยากจะมีแฟนดีๆสักคนคน
เดี๋ยวจบจากเรื่องนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ครับ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อย
มากล่าวก่อนได้ชมภาพยนตร์
ดังอีกทีใครไม่โสดเชิญช่วยแหละดี ไม่ดีไม่ดีไม่ดีอยากจะ คนไหนโสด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 
เฮ้ยโสดโสดกระโดดไว้ ขอเชิญครับท่านผู้ใหญ่ด้านซ้ายมือนะครับ
เตียจะมาแซมไซ ทุขมิ้น ทุแปะแปะทุสบายง่าย ขอสวัสดี พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านขมิ้นบ้านใกล้เรือนเคียง เนื่องในวันนี้คืนนี้งานอุทิศส่วนกุศล ให้คุณพ่อหนูพันธ์สะโสดา คุณแม่ลามาลโย พร้อมทั้ง คุณยายไอ ศรีสังขาร พร้อมทั้งผู้ที่ล่วงลับไปนะครับ ซึ่งวันนี้เสือหิว นะครับคุณสมจิต พรหมประดิษฐ์นะครับผู้จัดการใหญ่ว่าจ้างนันทวันมาสมโภชในคืนนี้ ขอบคุณเจ้าภาพนะครับขอบคุณ คุณแม่สมเพียรสะโสดาพร้อมทั้งคุณหลาน ที่ได้นำนันทวันมาให้ เขตตำบลทุ่มถือว่าเขตตำบลทุ่มได้ชมกันนะครับ เป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับ กินเหล้า ดูด้วยนะครับขวดเหล้า พยายามอย่าให้มันแตก นะครับใส่ทุ่งนาเวลาทำการเกษตร ทำยากทำเดือดร้อนนะครับสูบบุหรี่ด้วยนะครับสูบบุหรี่ดูนะครับเพราะว่าเป็นกองฟาง รักษายาก นะครับช่วยกันดูช่วยกันดูแลด้วยนะครับทางกรมการปกครองวันนี้ก็มาเยอะดูแลความสงบเรียบร้อย ขอบคุณกรมการปกครองอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับที่อำนวยความสะดวกไม่ว่าด้านถนนหนทางไม่ว่าชุดอพปร นะครับก็มาเยอะวันนี้แม่ค้าแม่ขาย มาเยอะช่วยกันดูหน่อยนะครับ พิเศษอย่างยิ่งในวันนี้ทางเจ้าภาพขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณญาติญาติพร้อมทั้ง นะครับมิตรแฟนภาพยนตร์ที่ได้มาชมภาพยนตร์ในคืนนี้นะครับก็ให้ท่านชมภาพยนตร์อย่างมีความสุข นะครับนันทวันเดินทางไกลแสนไกลจาก เขมรสุรินทร์มาเจอกับเยอศรีสะเกษ อะไรมันจะเกิดขึ้นคืนนี้ชมกันให้เต็มที่ก็แล้วกันนะครับท้ายที่สุดผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอให้ทุกท่านนะครับจงมีความสุขกับการชมภาพยนตร์ในคืนนี้นะครับเวลากลับบ้านก็กลับบ้านตามถนนหนทางให้มีความปลอดภัยถึงบ้านถึงเรือนทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ